สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่หกร้อยสิบ สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆครับ วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับ ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดี เจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนครับพี่ๆครับ ลองดูครับพี่ๆครับ ชอบรายการไหนทักทายน้องได้ อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยพี่ๆครับ ยินดีให้บริการนะพี่ๆนะ แล้ววันนี้ครับพี่ๆครับ เย็นๆแบบนี้พี่ๆลองดู วันนี้พี่ๆตามคำขอเลยพี่ๆ วันนี้ตามคำขอเลยพี่ๆลองดูนะพี่เนาะ นี่เลยพี่ๆ นี่พระกล่องมาแล้วครับพี่ๆครับ พระกล่องมาแล้วนะพี่ๆนะ ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับ ชอบ ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปครับพี่ๆครับ นี่เลย แล้ววันนี้ครับพี่ๆครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้นะพี่เนาะ ยามเย็นๆแบบนี้พี่ๆ เอาใจพี่ๆวันนี้น่าจะเงินเดือนออกกันหลายท่านแล้วครับพี่ๆครับ นี่เลยพี่ๆลองดูเย็นๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นวันนี้พี่ๆลองดูครับพี่ๆครับ สามสิบหก รายการวันนี้ที่พี่เห็นบนถาดแดงนะพี่เนาะ บนถาดแบบนี้ครับพี่ๆครับ สามสิบหก รายการครับพี่ๆ เอารายการละ สามร้อย บาท เอารายการละ สามร้อย บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ นี่เลยพี่ๆ พี่ขอมาน้องจัดให้ อยากได้โปร สามร้อย จัดให้ อยากได้พระกล่องวันนี้มีจัดให้แล้วครับพี่ๆครับ บอกน้องได้เลยพี่ๆยินดีครับพี่ๆครับ ชอบอยากได้รายการไหนอยาก request ได้เลยพี่ๆเนาะ น้องจะได้จัดให้ถูกครับพี่ๆครับ จัดให้ตามคำเรียกร้องพี่ๆเลยนะพี่เนาะ เอ้า วันนี้ครับพี่ๆครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าพี่ๆครับ แต่ก่อนจะเริ่มต้นรับชมพี่ๆขอความเมตตาพี่ๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้น้องด้วยนะครับพี่ๆครับ แล้วก็ถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามาใหม่ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามพี่ๆกดติดตามช่องเฮงดีไว้ให้ด้วยครับพี่ๆครับ เวลาน้องลงคลิปใหม่หรือว่ามีโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้พี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะพี่เนาะ เรากดติดตามที่ช่องไว้แล้วพี่ๆจะได้มีเอ่อเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะแจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่แล้วครับพี่ๆครับ จะได้ไม่พลาดกันนะพี่เนาะ เอ้าเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าพี่ๆ วันนี้พระกล่องมีมานะพี่ๆนะ วันนี้มีมีพระกล่องมาด้วยพี่พี่ครับ นี่เลยปึ๊บ ประมาณนี้พี่ๆ เริ่มต้นรายการที่หนึ่งครับพี่ๆครับ เริ่มต้นรายการที่หนึ่งที่รูปหล่อลอยองค์รุ่นแจกกรรมการนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับ จะเป็นรูปหล่อลอยองค์แต่เป็นเนื้อผงนะพี่น้องหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้พี่ๆลองดูนี่พี่ โอ้โหดูมาพร้อมกล่องแบบนี้ครับพี่ๆครับ มาพร้อมกล่องแบบนี้แล้วสวยงามมากๆพี่ๆลองดูสวยงามมากๆครับพี่ๆครับ แบบนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะพี่น้องเนื้อผงน้ำมันแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยรูปหล่อลอยองค์เนื้อผงน้ำมันแบบนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามครับพี่ๆมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้พี่ๆเอาไปสามร้อยบาท อุ้ย โอ้เดี๋ยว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 ปึ๊บหลุดลวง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 เอาเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สองพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับ อนุสรณ์หนึ่งร้อยปีสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแบบนี้พี่ๆวัดระฆังโฆสิตารามแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีนี่เลยพี่ๆลองดูสมเด็จหนึ่งร้อยปีวัดระฆังพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับออกไหมเอ่ย โอเคอย่างนี้ครับพี่ๆครับแกะออกมาทั้งแบบ <laughs> ทั้งทั้ง กำมะหยี่อย่างนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่แน่นๆเดิมๆครับพี่ๆครับแบบนี้พระบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยนี่สมเด็จวัดระฆังพี่ครับหนึ่งร้อยปีระฆังแบบวัดระฆังน้องๆพี่น้องแบบนี้หลังยันหลังตาวัดแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆนี่สวยงามครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีวัดระฆังพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับสวยงามดีเลยพี่ๆอย่างนี้ครับพี่ๆครับลองดูเนาะพี่น้องอย่างนี้เอาไปสามร้อยบาท บอกเลยครับพี่ๆครับวันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามพี่ๆที่ระลึกครบหกรอบเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อเผื่อนนี่วัดช่อม่วงอำเภอลาดจังหวัดเพชรบุรีแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับเดิมๆบานๆเล็กๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเล็กดีรถโตยังไม่รู้จะแกะออกยังไงเลยครับพี่ๆอึ๊บโอเคได้อยู่พี่ๆได้อยู่เนาะพี่เนาะแบบนี้ ขออนุญาตขออนุญาตนะพี่นะเนี่ยพี่ๆลองดูนี่เลยสวยงามมากๆครับพี่ๆครับเล็กๆแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลงกล้องให้ดูองค์นี้เดี๋ยวลงกล้องให้ดูเพราะว่าองค์เล็กไปหน่อยนิดนึงนะพี่เนาะองค์เล็กนิดนึงครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนี่ยสวยงามดีครับพี่ๆครับเป็นพระนาคปกครับพี่ๆครับพระนาคปกแบบนี้นะพี่น้องเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่เนาะตอกโค้ดตัวนะแล้วเหมือนจะมีรอยจานครับพี่ๆครับเหมือนจะมีรอยจานแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆอย่างนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆนี่พระนาคปกแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเนาะอย่างนี้เล็กๆสวยดีครับพี่ๆครับเอาไปให้เด็กของได้ผู้ใหญ่ของดีได้เลยครับพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับนี่สวยๆแบบนี้พี่ๆเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สี่ครับพี่ๆครับรายการที่สี่จะเป็นพี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีแบบนี้พี่น้องลองดูเนื้อตะกั่วรอยจานเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อตะกั่วรอยจานเต็มๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีแบบนี้มี number หนึ่งหกเก้าครับพี่ๆครับ number หนึ่งหกเก้าพี่ๆโอ้โหหนึ่งหกแปดก็ไม่ได้ถ้าหนึ่งหกแปดแล้วเรียบร้อยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญจำปีครับพี่ๆครับเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณแบบนี้พระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับมาในกล่องเดิมๆซองแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปเลยพี่เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ห้าครับพี่ๆครับรายการที่ห้าพี่ๆลองดูสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมแบบนี้เป็นเหรียญหล่อเอ้ยเป็นสิงห์หล่อนะพี่น้องเป็นสิงห์หล่อแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยเนี่ยพี่ลองดูนี่หล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับ หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปนะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆอย่างนี้สิงห์หล่อสามขวัญแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยหลวงพ่อเดิมนี่มาพร้อมกล่องแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาพี่ๆรายการต่อมาพี่ๆนี่รายการที่หกครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหมูป่ามหาเวทหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วแบบนี้พี่ๆวัดเขาแหลมตำบลวังทองอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วแบบนี้พี่ๆลองดูเลยนี่หมูป่าพี่ๆพญาหมูป่าเขี้ยวตันแบบเขี้ยวแก้วแบบนี้พี่ๆลองดูแล้ววันนี้ครับพี่ๆครับพญาหมูป่ามีมันสองตัวเลยนะพี่ๆนะอันนี้จะเป็นตัวเล็กอย่างเงี้ยพี่ๆครับ สวยดีเหมือนกันครับพี่ๆครับสวยดีเหมือนกันนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้นี่สวยดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูเลยอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับ เอาไปสามร้อยบาทสวยงามดีแบบนี้พระกล่องเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่นี่ปู่ หมูป่ามหาเวทครับพี่ๆครับองค์นี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่เจ็ดครับพี่ๆครับรายการที่เจ็ดจะเป็นพระขุนแผนองค์นี้ครับพี่ๆครับพระขุนแผนเก่าๆเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีรายการที่เจ็ดครับพี่ๆครับ พระขุนแผนเนื้อดินเก่ากึกแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่ากึกแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้เก่าดีสวยดีอย่างนี้พี่ๆลองดูนี่โอ้โหดูคลาสสิกเลยครับพี่ๆครับอย่างนี้บอกได้เลยว่าคลาสสิกมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท สวยดีแบบนี้พี่ๆสวยงามดีแบบนี้นะพี่น้องมองมุมไหนก็สวยครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆนี่เลยอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่ยอดขุนพลพี่ๆยอดขุนพลนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระเนื้อผงดำๆแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูเนี่ยชัดเจนมากๆพี่ๆรายละเอียดชัดเจนมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆ <coughs> อืมขอประทานอภัยครับพี่ๆ นี่เลยพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีพี่ๆพระเนื้อผงเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดู อย่างนี้พี่ๆไม่ทราบที่นะพี่น้องไม่ทราบที่แบบเนี้ยชอบคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่เก้าพี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆโอ้โหพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ไม่ทราบที่นะพี่น้องแต่แบบว่าชอบพี่ๆสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นพิมพ์ทรงพระปิดตาแบบนี้พี่ๆครับมีเอกลักษณ์ดีครับพี่ๆครับมีเอกลักษณ์ดีนะพี่น้องแบบนี้หลังจะเป็นยันเถาะแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังยันเถาะแบบนี้แต่ว่าลองดูพี่ๆนี่เนื้อเขาลั่นตรงนี้นิดนึงนะพี่เนาะเนื้อดินเขาลั่นนิดนึงครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่เก่าดีสวยดีพี่ๆพระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับพระบ้านๆน้องได้มาแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาท พระปิดตาเนื้อดินแบบนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สิบครับพี่ๆครับรายการที่สิบจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้ครับพี่ๆครับ อยู่ในตลับให้หนึ่งใบมีตลับให้หนึ่งใบแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยสวยงามมากๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าสวยงามดีเลยทีเดียวครับพี่ๆครับลองดูอย่างนี้นี่เลยครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆแห้งๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเก่าๆแห้งๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เนื้อผงผสมว่านนะพี่น้องแบบนี้แห้งเก่าสวยดีจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้มีตลับให้หนึ่งใบพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยแบบนี้เอาสามร้อยบาท ราคาแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆตลับให้หนึ่งใบนะพี่ๆนะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบเอ็ดครับพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นพระสมเด็จครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูเขาเขียนว่าอะไรเนี่ยพี่ๆเออเนี่ย นาคหลวงเนาะพี่เนาะสอง สี่ศูนย์สามประมาณนั้นครับพี่ๆครับลองดูถ้าอ่านผิดพลาดต้องขออภัยไม่รู้สองห้าศูนย์สามหรือสองสี่ศูนย์สามเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นพระสมเด็จเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ พระสมเด็จแบบนี้เนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยนี่คลาสสิกดีครับพี่ๆครับคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้นี่อย่างนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะอย่างเงี้ยพี่ๆเขาเขียนว่านาคหลวงใช่ไหมพี่เนาะอย่างเงี้ยน่าจะใช่นะพี่นะนาคหลวงสองสี่ศูนย์สามหรือเปล่าพี่ๆแล้วก็มีปั๊มตาคุดหนึ่งจุดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สิบสองครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยโอ้โหดูพิมพ์ทรงนี้สวยงามมากๆครับพี่ครับพิมพ์ทรงนี้สวยงามมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดู ถ้าจำไม่ผิดเหมือนพี่ๆท่านใดเคยบอกผมนะว่าเป็นหลวงพ่อโหน่งพี่หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันแบบนี้เนาะพี่เนาะลองดูพี่ๆครับจานเปียกแบบนี้ครับพี่ครับจานเปียกแบบนี้เลยพี่ๆพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้แต่ถ้าแต่น้องไม่มั่นใจนะเนาะพี่น้องว่าใช่หลวงพ่อโหน่งหรือเปล่าพี่ๆถ้าผิดพลาดต้องขออภัยครับพี่ๆครับแบบนี้พระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับแบบนี้เลยสวยงามดีเอาสามร้อยบาท อย่างนี้ก็แค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆอันนี้จะเป็นแบบอ่าพุทโธน้อยแต่ว่าเป็นรุ่นย้อนยุคนะพี่น้องรุ่นย้อนยุคแบบนี้พี่ๆครับอริยทรัพย์เจ็ดแบบนี้พี่ๆลองดูเลยพี่ๆเงินทองเนี่ยพี่ถุงเงินถุงทองเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆคุณแม่บุญเรือนเอ้ยไม่ใช่คุณแม่บุญเรือนพระพุทโธน้อยครับพี่ๆครับพระพุทโธน้อยแบบนี้แต่เป็นการย้อนยุคครับพี่ๆครับเป็นการย้อนยุคแบบนี้พี่ๆลองดูในอริยทรัพย์เจ็ดนะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีนี่เก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับ เนื้อผงพุทธคุณแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆเห็นไหมครับพี่เม็ดดำเม็ดแดงยังเห็นอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้มีผงพุทธคุณบรรจุอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้รายการที่สิบสามเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่สิบสี่พี่ๆหลวงปู่สวงพี่ๆเทวดาเล่นดินนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับรุ่นหนึ่งพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่งแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่ไม่มีหูนะพี่น้องไม่มีหูไม่รู้ว่าเขาน่าจะตะไบหูออกผมว่านะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่ดูตัวขระตัวยันสวยงามดีครับพี่ๆครับเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่งแบบนี้เนื้อทองแดงสวยงามมากๆพี่ๆครับลองดูนี่ดูความคมชัดเหรียญสวยงามและคมชัดดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่สวงเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆลองดูแบบนี้พี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อเนื่องพี่ๆหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพัดยศนะพี่น้องพัดยศแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูที่ระลึกงานเลื่อนสมณศักดิ์ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่ ลาภผลภูลทวีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีแบบนี้เลยพี่ๆสวยงามดีครับพี่ๆครับวัดจุฬามณีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีแล้วดูครับพี่ครับความคมความชัดเป็นไงพี่ๆคมชัดมากๆพี่ๆครับแบบนี้เหรียญสวยงามและคมชัดมากๆพี่ๆครับลองดูเนาะพี่น้องแบบนี้เหรียญหลวงพ่อเนื่องครับพี่ครับลองดูเลยที่ระลึกงานเลื่อนสมณศักดิ์แบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนี่เลยพี่ๆวัดจุฬามณีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับแบบนี้ดูตัวขระตัวยันสวยงามคมชัดมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท เลี่ยมพลาสติกแค่ค่าเลี่ยมก็เอาไปร้อยหนึ่งแล้วครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่เนาะอย่างนี้ยังไงก็คุ้มครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆอันนี้จะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงพี่ๆอันนี้จะเป็นเลื่อนสมณศักดิ์เหมือนกันพี่ๆเอาเลื่อนคู่ไปเลยพี่ๆแบบนี้นะพี่น้องลองดูพี่ๆครับทำบุญอายุครบหกรอบฉลองสมณศักดิ์ชั้นเอกครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยพี่ๆลองดูนี่หลวงพ่อพระครูสมุทรธรรมสุนทรแบบนี้สวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับกระไหลทองแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยหลังยันตะกร้อยันประจำตัวยันครูของหลวงปู่เลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับลองดูเลยพี่ๆอย่างนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยนี่สวยงามมากๆครับพี่ครับสวยงามมากๆแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาพี่ๆลองดูพี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อดำพี่ๆนี่หลวงพ่อดำครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องลองดูพี่ๆครับเหรียญครบรอบแปดสิบปีปีสองพันห้าร้อยสิบหกครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญหลวงพ่อดำแบบนี้สวยงามดีแล้วดูในตาครับพี่ๆครับยังดูคมชัดเป็นเม็ดแบบนั้นเลยครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องแบบนี้พระมุจรินทโมลีแบบนี้หลวงพ่อดำพี่ๆวัดนี่เลยพี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆวัดมุจลินทวาปีวิหารแบบนี้จังหวัดปัตตานีนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับพระทางสายทางภาคใต้แบบนี้พี่ๆลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบจะไปกับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อทองแดงเก่าดีสวยดีครับพี่ๆลองดูนี่ดูตัวอักขระตัวยันตัวหนังสือสวยงามคมชัดเป็นแท่งเป็นสันแบบนี้แล้วพี่ลองดูเนี่ยหน้าตาคมชัดดีแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆรายการต่อมาพี่ๆลองดูนี่พระครูอะไรเนี่ย วิริยะ กรโกศลนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆวิริยากรโกศลแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนี่เลยพี่ๆลองดูนี่เลยวัดวังยาวกุยบุรีครับพี่ๆครับวัดวังยาวกุยบุรีแบบนี้ครับพี่ๆหลังจะเป็นยันพระปิตาแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีพี่ๆดูหูเจาะเดิมๆแบบนี้หูเจาะเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆเหรียญถือว่าสวยงามน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ขนาดผมว่ากำลังเล็กๆดีนะพี่เนาะเล็กๆกระทัดรัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท บอกแล้ววันนี้พี่ๆเอามาแบ่งปันจริงๆพี่ๆครับลองดูเนาะพี่เนาะเอามาแบ่งปันจริงๆครับพี่ๆครับเอารายการละสามร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆเลือกดูครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยรายการต่อมาพี่ๆพระประหลัดศิลป์แบบนี้ครับพี่ๆครับพระประหลัดศิลป์วัดไซแบบนี้พี่ๆลองดูเลยเหรียญเก่าๆครับพี่ๆครับเหรียญเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูพระประหลัดศิลป์แบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับดูตัวยันด้านหลังเป็นไงพี่ๆโอ้โหดูสวยสวยงามมากๆครับพี่สองสี่หกสองนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยอย่างนี้ครับพี่ๆครับสวยงามมากๆพี่ๆห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้เนื้อเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูพระอาจารย์ศิลป์วัดไซนะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่ๆพระเก่าๆปีลึกๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูอย่างนี้เอาสามร้อยบาท รายการที่สิบเก้าเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่ยี่สิบครับพี่ๆครับเหรียญครบแปดรอบแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงปู่ดุลพี่ๆหลวงปู่ดุลอัตตุโรนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับลาภผลภูลทวีแบบนี้วัดปุรพารามจังหวัดสุรินทร์ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกครับพี่ๆครับแบบนี้ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกแบบนี้แล้วพี่ลองดูเส้นสายตัวยันสวยงามและคมชัดเป็นเส้นเล็กนิดเดียวครับพี่ๆครับเป็นเส้นเล็กนิดเดียวเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับวัดบูรพารามแบบนี้จังหวัดสุรินทร์นะพี่น้องพศสองห้าสองหกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่ลาภผลภูลทวีพี่ลองดูตัวอักขระตัวยันสวยงามคมชัดมากๆครับพี่ๆครับตัวเล็กนิดเดียวครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่ดุลแบบนี้ครับพี่ครับหลวงปู่ดุลอัตตุโรหลวงปู่ดุลอัตตุโรแบบนี้แล้วพี่น้องลองดูเหรียญครบแปดรอบแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่ยี่สิบเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาพี่ๆโอ้โหบอกได้เลยว่าวันนี้พี่ๆลึกลับให้พี่ๆเอาไปกินตับกินไตกินไส้กินพุงเลยพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นเหรียญหล่อพี่ๆนาคปกนะพี่น้องหูในตัวแบบนี้ครับพี่ๆครับหูในตัวแบบนี้หล่อเก่าๆครับพี่ๆครับ หล่อเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดู หล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ดูโลหะครับพี่ๆครับ เก่ากึกเลยพี่ๆเก่ากึกเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเป็นปางนาคปกแบบนี้ครับพี่ๆ ปางนาคปกแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท หล่อเก่าๆสวยงามดีเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบสองพี่ๆพระปิดตาเนื้อเนี่ยออกเป็นเนื้อสำริดเลยครับพี่ๆครับ ผมดูว่าออกเป็นเนื้อสำริดเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ครับพระปิดตายันยุ่งแบบนี้ครับครับพี่ๆพระปิดตายันยุ่งองค์เล็กๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูออกเป็นเนื้อสำริดเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ออกเป็นเนื้อสำริดเลยเนาะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเป็นพระปิดตาองค์เล็กๆแบบนี้น่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเป็นเนื้อสำริดเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้เอาสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสองเอาสามร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่ยี่สิบสามครับพี่ๆครับเป็นพระเหรียญนะพี่น้องเหรียญเนื้อตะกั่วหลังเต่าแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญเนื้อตะกั่วหลังเต่าแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับพระพุทธนะพี่น้องเป็นพิมพ์พระพุทธแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เก่าดีสวยดีมีรอยจานด้านหลังครับพี่ๆครับมีรอยจานด้านหลังแบบนี้พี่ๆลองดูน่าจะเป็นหลวงปู่ศุขแต่ว่าออกวัดไหนนั่นเองครับพี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่ๆเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆเหรียญหล่อเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมเป็นพระสมเด็จสี่เหลี่ยมแบบนี้พี่ๆครับหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆไม่รู้ที่เลยอันนี้ไม่รู้ที่มาที่ไปเลยพี่ๆไม่มีรอยจานไม่มีการบอกอะไรเลยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆหล่อเก่ากึกแบบนี้เห็นแค่โลหะก็หล่อเก่าๆแบบนี้แหมชอบความเก่าเสร็จเสร็จเลยพี่ๆลองดูแบบนี้นะพี่น้องคิดว่าจะหาที่ง่ายๆหน่อยพี่ๆไม่ง่ายเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรู้ที่พี่จัดไปเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาพี่ๆพิมพ์พ่อโบ้ยพี่ๆลองดูแบบนี้พี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระมเหสวนพ่อโบ้ยแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูนี่นี่เลยเก่าดีสวยดี หลวงพ่อโบ้ยพระมเหสวนพิมพ์สองหน้าแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยหลวงพ่อโบ้ยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆหลวงพ่อโบ้ยแบบนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆนี่เลยพี่ๆพระปิดตาสามเกอแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาสามเกอแบบนี้มีตอกยันด้วยเนาะน้องพี่น้องมีตอกโค้ดด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมพี่อ๋อหรือเป็นหลุมเป็นหลุมเฉยๆครับพี่ๆครับเป็นหลุมของตะกั่วเขาเฉยๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระปิดตาพิมพ์สามเกอแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาพิมพ์สามเกอแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูรายการที่ยี่สิบหก พระปิดตาสามเกอพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหล่อพระพุทธพระพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์แบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พระหิ้งๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูพี่ๆลองดูนี่เขามีรอยจานเต็มๆนะพี่ๆครับรอยจานเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆรอยจานเต็มๆแบบนี้แล้วก็มียันจมหนึ่งตัวแบบนี้ครับพี่ๆครับมียันจมหนึ่งตัวแบบนี้นะพี่เนาะเหรียญหล่อหูในตัวแบบนี้ครับพี่ๆครับเหรียญหล่อหูในตัวแบบนี้นี่เลยครับพี่ๆครับเก่าดีครับพี่ๆครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับพี่ๆครับเหรียญหล่อพระพุทธเจ้าห้าพระองค์แบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่ยี่สิบเจ็ดเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่ยี่สิบแปดพี่ๆกลีบบัวอันนี้จะเป็นเนื้อโลหะครับพี่ๆครับเนื้อทองผสมแบบนี้พี่น้องเนื้อโลหะผสมแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่กลีบบัวหลวงปู่บุญครับพี่ๆครับแบบนี้พิมพ์บัวห้าจุดครับพี่ๆครับพิมพ์บัวห้าจุดแบบนี้นะพี่น้องลองดูเลยพี่ๆสวยงามดีแบบนี้เป็น ทรงกลีบบัวหยดน้ำแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามมากๆพี่ๆจะเป็นเนื้อโลหะผสมนะพี่เนาะเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อโลหะผสมนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ๆเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบเก้าครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบเก้าจะเป็นนี่เลยพี่ๆพระมหาเมาแบบนี้พี่ๆลองดูนี่มหาเมาแบบนี้เนื้อหาจัดจ้านมากๆครับพี่ๆครับเนื้อหาจัดจ้านมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้พิมพ์ทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆลองดูโลหะโอ้โหกระแสโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับกระแสโลหะแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับพระมหาเมาแบบนี้รายการที่ยี่สิบเก้าเอาไปสามร้อยบาท หล่อเก่าๆสวยงามดีเอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆอันนี้จะเป็นนี่เลยพี่ๆหลวงปู่กาหลงพญาหมูเขี้ยวเพชรแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนะพี่เนาะข้างบนจะเป็นอ่าหมูป่ามหาเวทพี่ๆอันนี้จะเป็น พญาหมูเขี้ยวเพชรแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยโอ้โหดูนี่หล่อเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูองค์ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่ๆครับองค์ใหญ่ๆแบบนี้แต่อันนี้ไม่มีกล่องนะพี่เนาะอันนี้จะไม่มีกล่องครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยงามดีเอาไปสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมาพี่ๆครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลิงพ่อดิ่งแบบนี้ครับพี่ครับลิงพ่อดิ่งหนุมานพ่อดิ่งแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยสวยงามดีครับพี่ๆครับไม้แกะนะพี่น้องไม้แกะตัวเล็กๆสวยดีครับพี่ๆครับไม้แกะตัวเล็กๆสวยงามดีนี่มีรอยจานที่ใต้ฐานแบบนี้ครับพี่ครับรอยจานที่ใต้ฐานแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆน่าจะคล้ายๆเขาเขียนน่าจะเขียนตัวนะนะพี่เนาะน่าจะเป็นการรอยจานตัวนะแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับนี่ไม้แกะเก่าๆครับพี่ๆครับไม้แกะเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลิงพ่อดิ่งแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท เฮ้ย นี่ครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่สามสิบสองครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆโอ้โหดูครับพี่ๆครับแบบนี้ นี่เลยผงพายกุมารพิมพ์จิ๋วแบบนี้ครับพี่ครับลองดูเลยพี่ๆขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์จิ๋วแบบนี้ตะกรุดด้านหลังหนึ่งดอกครับพี่ครับอย่างยันห้าครับพี่ครับลองดูตัวพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูเลยอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูดิโอ้โหดูเนื้อหาครับพี่ๆครับเก่าจัดจ้านดีครับพี่ๆครับเก่าๆจัดจ้านดีครับพี่ครับแบบนี้เนื้อผงพายกุมารพิมพ์จิ๋วแบบนี้ครับพี่ๆอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาออกวัดไหนนะพี่น้องเขาออกหลายวัดเลยครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าทุกทีเราเราจะเห็นชื่อวัดครับพี่ครับด้านใต้ฐานนะพี่น้องด้านข้างล่างตรงนี้ครับพี่ๆแต่อันนี้ชื่อวัดไม่เห็นแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้เห็นยันห้าหลวงปู่ทิมแบบนี้แล้วก็มีตะกรุดหนึ่งดอกครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูตัวพี่น้องแบบนี้ไม่ทราบว่าออกวัดไหนครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆพระขุนแผนพิมพ์จิ๋วพิมพ์เล็กแบบนี้ครับพี่ๆครับ นี่เลยพี่ๆผงพายกุมารทาบอลทองแบบนี้เล็กๆสวยงามดีครับพี่ๆเอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบสามครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบสามจะเป็นนี่เลยพี่ๆโอ้โหเหรียญหนึ่งบาทครับพี่ๆครับเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ครับพี่ๆครับคุณแม่คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับออกโค้ดอวก็คือวัดอาวุธนะพี่น้องวัดอาวุธบางพลัดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยอย่างนี้สวยดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยนี่เก่ากึกเลยพี่ๆเลี่ยมเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้ครับพี่ๆครับเลี่ยมเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้ครับพี่ๆลองดูต่อโค้ดอวก็คือวัดอาวุธนะพี่น้องบางพลัดขนาดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยแบบนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาพี่ๆเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อหลวงพ่อกวยชุตินทโลแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูนี่เลยพี่ๆด้านหลังนะครับพี่ๆครับเขาจะเป็นผ้ายันนะพี่น้องเป็นผ้ายันแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับเป็นผ้ายันแบบนี้นะพี่ๆนะอัดกรอบกระจกมาพร้อมเรียบร้อยเลยครับพี่ๆครับลองดูเอ้ยอัดกรอบกระจกอัดพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้พี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยพี่ๆเอาไปห้อยก็ได้พี่ๆเอาไปห้อยติดร้านติดรถก็ได้โดยไม่ต้องแบบนี้รูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนรอยจานนะพี่ๆนี่นะนะพี่ๆนะลองดูนะพี่แผ่นตะกั่วเหมือนจะเป็นรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับแผ่นตะกั่วเล็กๆแบบนี้พี่ๆเหมือนจะเป็นรอยจานครับพี่ๆครับแบบนี้ติดอยู่นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆรายการต่อมารายการที่สามสิบห้าพี่ๆปลัดขิกแบบนี้ครับพี่ๆครับไม้แกะเก่าๆพี่ๆไม้เก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะพี่น้องแบบนี้ปลัดขิกไม่ทราบที่พี่ๆลองดูไม้เก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยไม้เก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ไม้เก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยอื้อหือดูดูแล้วกันนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูนี่ให้ดูเนาะพี่เนาะให้ดูตรงนี้ดูครับพี่ๆดูความเก่าของไม้ครับพี่ๆครับลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปพี่ๆครับเอาไปสามร้อยบาท นี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบหกครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะครับพี่ๆครับวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ต่อเต่าแล้วก็ปอพอก็คือวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับเนื้อตะกั่วแบบนี้เลยพี่ๆมาโอ้โหดูอย่างใหญ่ครับพี่ๆครับอย่างใหญ่แบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับลองดูนะลองวัดขนาดให้ดูครับพี่ๆครับน่าจะสี่นิ้วนะพี่เนาะ สามนิ้วครึ่งพี่ๆสามนิ้วครึ่งโดยประมาณครับพี่ๆครับสามนิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับพี่ๆครับไม่ถึงสี่นิ้วครับพี่ๆครับประมาณสามนิ้วครึ่งแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆเป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะครับพี่ๆครับตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้ครับพี่ๆตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้เนื้อตะกั่วเก่าๆพี่ๆน่าจะเป็นตะกั่วลมดำนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับตะกั่วลมดำแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่โอ้โหดูเอารู้ตรงนี้พี่ๆถ้าไม่หมุนมาดูตรงนี้ไม่เห็นเลยนะพี่ๆนะมีรอยจานด้วยครับพี่ครับตรงนี้จะเห็นรอยจานอยู่นะพี่น้องจะเห็นรอยจานอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับต่อโค้ดแล้วมีรอยจานให้เห็นครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ครับตะกรุดหลวงปู่โต๊ะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบหกครับพี่ๆครับตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท เอาสัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้คลิป อี พี หกร้อยสิบครับพี่ๆน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆวันนี้ครับพี่ๆครับเย็นๆแบบนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่ๆหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับแล้วก็วันนี้ยามเย็นๆวันพุธแบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการครับพี่ๆครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ